โอเคครับผมกราบสวัสดีผู้ชมอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DeftSheep นะครับผมก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเริ่ม If Talk episode 1กันขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้ความสนใจกับรายการนี้ได้เข้ามาคอมเมนต์กันมากมายเลยในโพสต์นะครับของหัวข้อแรกผมขอชี้แจงเอาไว้นิดนึงก่อนจะไปเข้าเรื่องกันนะครับผมคงห้ามทุกคนไม่ให้คอมเมนต์อะไรตามใจไม่ได้แต่อยากจะขอความร่วมมือนะครับผมให้จำกัดขอบเขตการแสดงความคิดเห็นไว้ที่หัวข้อของแต่ละโพสต์ครับส่วนใครนะครับผมที่อยากจะเสนอหัวข้ออื่นใดๆนะครับผมขอให้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็แล้วกันครับผมไม่ได้ห้ามนะแค่ขอความร่วมมือเฉยๆนะครับเพื่อที่ผมและคนอื่นๆนะครับผมจะได้สะดวกอ่านในหัวข้อดังกล่าวด้วย และเช่นเดิมครับผมควรดูทุกอย่างเกี่ยวกับ Avatar The Last AIRBENDER มาก่อนแล้วก่อนที่จะมาดูคลิปนี้ครับเอาละครับเราไปเข้าเรื่องกันเลยกับตอนแรกของ If Talk ถ้า Aang ไม่หนีไปจะเกิดอะไรขึ้นกับสงครามร้อยปี ก่อนอื่นนะครับผมเรามาทบทวนส่วนสำคัญของสงครามร้อยปีกันก่อนแต่เดิมแล้วสงครามร้อยปีเกิดขึ้นจากอะไรส่งผลอะไรบ้างเอาแบบคร่าวๆนะ จริงๆมันมีรายละเอียดเชิงลึกเยอะมากนะครับผมแต่ผมขอเริ่มจาก 37 BG นะครับหรือ 37 ปีก่อนจะเกิดเหตุล้างบางเผ่าวายุกันแล้วกันครับมันเริ่มจากที่ว่า Fire Lord โซซินรู้สึกว่าประเทศตัวเองเนี่ยมั่งคั่งเกินไปไม่ว่าจะด้านไหนจนคิดว่าเขาควรจะแบ่งปันความมั่งคั่งให้กับทั้งโลก โดยเขาเคยพูดเรื่องนี้ไว้กับอวตารโรคุและยังชักชวนให้เขามาร่วมทำภารกิจนี้ให้สำเร็จด้วยกันเพื่อแผ่ขยายให้กลายเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โรคุปฏิเสธและย้ำเตือนเพื่อนยากว่าสี่ชาติพันธุ์ควรถูกแบ่งออกจากกันตามแบบที่เป็นมาเพื่อรักษาสมดุลเอาไว้ถึงแม้ว่าโรคุจะเตือนแล้วก็ตามโซซินยังคงดำเนินแผนของตัวเองต่อไปแผ่ขยายกองทัพอัคคีที่แข็งแกร่งอยู่แล้วให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีกไม่ว่าจะทางกำลังทหารและกองเรือและยังเข้ายึดอาณาเขตของอาณาจักรปฐพีบางส่วนด้วยหลายปีต่อมาโรคุค้นพบว่าโซซินได้ดำเนินแผนไปเรียบร้อยแล้วเขาจึงไปว่ากล่าวตักเตือนเฉยๆแต่โซซินกลับโจมตีเขาแทนนั่นส่งผลให้อวตารจำต้องล้ม Fire Lord คนนี้ลงและยังเตือนไม่ให้ก่อความไม่สงบหรือโจมตีประเทศอื่นอีกไม่งั้นคงจะต้องฆ่าจริงๆ โซซินวางมือไปอย่างไรก็ตามอาณานิคมอัคคีแรกในอาณาจักรปฐพีได้รับอนุญาตให้คงไว้แบบนั้นได้ จนกระทั่งปี 12 BG ภูเขาไฟบนเกาะที่โรคุอาศัยอยู่เกิดปะทุครั้งใหญ่จนโซซินเห็นได้จากระยะหลายร้อยไมล์เขาเดินทางมาเพื่อช่วยเหลือแต่สุดท้ายก็ปล่อยให้โรคุตายอยู่ตรงนั้นการจากไปของอวตารทำให้เขาสามารถสานแผนต่อได้จากนั้นไม่นานอวตารคนใหม่ Aang ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นในปีเดียวกัน โซซินใช้ช่วงเวลานี้เตรียมการและหวังใช้ดาวหางที่จะเดินทางผ่านมาในอีก 12 ปีเสริมพลังให้กับเขาและกองทัพให้ไร้เทียมทานเพื่อเปิดฉากสงครามขึ้นโดยสงครามได้ปะทุขึ้นหลังจาก Aang หนีไปในปี 0 AG นั่นเอง นั่นคือจุดเริ่มต้นของสงครามร้อยปีตามเนื้อเรื่องที่เราทราบกันดี ซึ่งส่งผลให้เกิดเรื่องใหญ่ๆดังนี้ เกิดเหตุล้างบางเผ่าวายุ ชาวเผ่าวายุทุกอารามถูกโจมตี ชาวเผ่าวายุใน4อารามถูกสังหารทั้งหมดยกเว้นแอง และยังส่งผลต่อเหล่าตัวลีเมอร์และกระทิงเหาะจนพวกมันเกือบสูญพันธุ์ด้วย ประเทศอัคคียกทัพเรือและอากาศเข้ารุกรานอาณาจักรปัตตภีกินพื้นที่ทวีปปัตตภีเข้าไปได้เป็นวงกว้าง ชนะหลายศึกและยึดได้หลายพื้นที่ เว้นแต่เมืองใหญ่ๆ โซซินเสียชีวิตไปตั้งแต่ปี 20 AG อสุรอนขึ้นครองราชย์และสานต่อสงคราม จากคำพูดของฮามะทำให้เรารู้ว่ามีการเปิดฉากโจมตีเผ่าวารีใต้ในปีที่ 40 ของสงคราม เผ่าวารีใต้ถูกรุกรานเรื่อยมา โดยประเทศอัคคีมุ่งเน้นในการขจัด Waterbender เผ่าวารีใต้ให้หมด ด้วยการจับเป็นนักโทษ เหลือไว้เพียง Non-Bender เท่านั้น แต่เมื่อฮามะ Waterbender คนสุดท้ายของเผ่าที่ถูกจับไปด้วยนั้น สามารถแหกคุกออกมาได้ ประเทศอัคคีได้ตั้งหน่วยพิเศษขึ้นมา เพื่อคอยปล้นสะดมชายฝั่งทะเลใต้ นอกจากเป็นการตัดกำลังของทัพวารีใต้ที่เดินทางไปเสริมกับอาณาจักรปัตตภีแล้ว ยังเป็นการทำให้เผ่าวารีอ่อนแอลงด้วย จนกระทั่งปี 95 AG เกิดการปล้นสะดมที่เผ่าวารีใต้อีกครั้ง โดยมีการเปลี่ยนจุดประสงค์เพื่อสังหาร Waterbender คนสุดท้าย ตามที่ได้รับแจ้งมา ไคอา แม่คาตาร่าได้ปกป้องลูกสาวเธอ โดยอ้างว่าตนเป็น Waterbender เพราะคิดว่าจะถูกจับเป็นนักโทษเหมือนครั้งก่อน แต่ไม่ใช่ครั้งนี้ การรุกรานของประเทศอัคคีรุนแรงขึ้น จนยึดครองพื้นที่ได้จำนวนมากในอาณาจักรปัตตภี เหลือเพียงโอมาชูและบาซิงเซเท่านั้น นายพลไอโรแห่งประเทศอัคคีเป็นผู้นำทัพเปิดศึกแห่งบาซิงเซที่กินเวลายืดเยื้อถึง 600 วัน เขานำทัพฝ่ากำแพงชั้นนอกเข้าไปได้แล้ว แต่ล้มเลิกไปก่อน เพราะลูเทน ลูกชายคนเดียวของเขาเสียชีวิตในสนามรบ รวมถึงเขาเห็นว่าทหารของเขาอ่อนแอมากๆ จากศึกอันยาวนานนี้จึงประกาศยอมแพ้ อีกเหตุการณ์สำคัญคือโอไซได้ขึ้นครองราชย์เป็น Fire Lord แทนไอโรผู้เป็นพี่ชาย และก็ยังคงดำเนินสงครามต่อไป จนกระทั่งสงครามถูกหยุดลงโดยฝีมือของแองในปี 100 AG นั่นเอง ต่อจากนี้ไปคือสิ่งที่คุณผู้ชมคิดว่าน่าจะเกิดขึ้น โดยผมจะนำมาวิเคราะห์ให้ฟังกันว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน ก่อนจะมาพูดถึงสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นตามความคิดของผมเองครับ จากเซนโกเลมเจ้าประจำ ถ้าแองไม่ได้หนีไปแล้วก็จะโดนพระบังคับให้สู้กับประเทศอัคคีโดยเร็ว เพราะสถานการณ์บังคับ จากนั้นสงครามก็จะจบ ผมขอเบรกเอาไว้ตรงนี้ก่อน ผมขอสรุปให้ก็แล้วกันว่าเป็นการชนะสงครามได้ ก่อนจะเกิดเหตุล้างบางเผ่าวายุ นั่นจะส่งผลเปลี่ยนแปลงทั้งหมดกับเหตุการณ์หลักๆ ที่ผมกล่าวมาตอนต้น ทุกอย่างจะไม่เกิดขึ้นเลย แองจะกลายเป็นอวตารในอุดมคติของเหล่าพระทำหน้าที่รักษาสมดุลต่อไป ต่อมาเรามาดูกันที่รอยมัสแตง แองได้ฆ่าคนแน่ๆ เปลี่ยนนิสัยแน่นอน มันแน่นอนอยู่แล้วครับผม แองถูกอบรมสั่งสอนมาให้เติบโตเป็นพระ ถือศีลอย่างเคร่งครัด แต่ถ้าจำต้องสังหารคนอาจจะเปลี่ยนไปอีกคนเลยก็ได้ จากบุตรโชตาพิสิทธิ์กุล สม สงครามร้อยปีจะไม่บานปลาย แองจะได้เรียนรู้ทุกธาตุ Fire Lord จะต้องตาย นั่นหมายความว่าชนะสงครามนั่นเองครับ แองจะได้สังหาร Fire Lord ด้วยนะ ถ้าเร็วก็คือโซซิน แต่ถ้าช้าก็คืออสุรอนนะครับผม จาก member ของเราครับผมลัมปี้ชาแนล ถ้าแองไม่หนีไปอย่างแรกที่คิดเลย คือแองจะได้เห็นการสูญเสียต่อหน้าต่อตาแน่ๆ ทีมอวตารจะเปลี่ยนไป และแองอาจจะฆ่าคนหรือ Fire Lord ด้วย นั่นหมายความว่าชนะสงครามเช่นกันครับ ขึ้นอยู่กับช้าหรือเร็ว สุดท้ายจากโกมินบุญสิริที่คิดว่ามี 2 ทาง คือแพ้สงคราม รอพิภพบรรจบให้ AIRBENDER เกิดใหม่ และ 2 แองรอด รอดที่ว่านี่คือน่าจะหมายถึงชนะสงครามนะครับ ระหว่างนั้นจะได้บูมีเข้าทีม มีคนสอน water bending มังกรไม่สูญพันธุ์ แองมีเวลาฝึกมากกว่าในช่วงสงครามและเก่งกว่านี้แน่นอน สงครามอาจจะยาวแค่ 10-20 ปี บูมีขึ้นเป็นกษัตริย์บาซิงเซ ซูโก้ครองราชย์เป็น Fire Lord แทน ทั้งนี้เรายังไม่รู้นะครับผมว่าบูมีเนี่ยไปเป็นกษัตริย์ของโอมาชูได้ยังไงนะครับ แต่ก็ไม่น่าจะมีสิทธิ์เป็นกษัตริย์ปัตตภีนะครับผม รวมถึงซูโก้ด้วยครับผม ซึ่งยังไม่เกิดนะครับ ฟังแล้วคิดยังไงกันบ้างครับ เอาละครับ ทีนี้ฟังจากผมบ้างก็แล้วกัน สิ่งที่จะเกิดขึ้นครับผม ผมขอแบ่งออกเป็น 2 อย่างกันแล้วกัน คือสงคราม100 ปีอาจจะไม่ถึง100 ปี หรือเท่าเดิม แต่ด้วยผลที่แตกต่าง เรามาเริ่มกันในแบบที่ 1 กันก่อนแล้วกันครับผม ผมขอเปิดด้วยกรณีที่ แองตายครับ ตายไปพร้อมกับพระวายุนั่นแหละ สงครามจะถูกดำเนินต่อแน่นอน แต่คำถามที่น่าสนใจก็คือ แองตายยังไงมากกว่า เป็นที่รู้ดีครับผมว่าเป้าหมายของประเทศอัคคีเนี่ยคือการจับหรือสังหารอวตารเพื่อทำลายวัฏจักรให้สิ้น อาจมีสายของประเทศอัคคีเข้ามาล่วงรู้ถึงแผนการฝึกอวตาร นั่นคือสาเหตุให้อารามวายุตะวันออกถูกโจมตีหนักกว่าที่อื่นมากๆ เพราะเดิมทีแล้วแองจะถูกส่งไปฝึกที่นั่น และยังเป็นการพรากแองจากเกียรโซด้วย ต่อให้สู้ได้หรือเข้าสู่สภาวะอวตารได้ด้วยพลังที่มีในขณะนั้น ไม่ว่าจะฝึกแล้วหรือไม่ฝึกก็ตาม มันก็คงจะไม่พอที่จะยื้อกำลังประเทศอัคคีที่ถาโถมเข้ามาอย่างหนัก ถ้าถูกสังหารแบบปกติ แน่นอนว่าอวตารน้ำคนใหม่จะมาเกิดในเผ่าวารีเป็นแน่ และจะโดนตามล่าอีก แล้วก็ล่าวนไปดิน และด้วยเหตุผลด้านความสมดุล คงจะมี non-bender สักคนหนึ่งเกิดมาเป็น AIRBENDER ขึ้นมา และกลายเป็นอวตารวนซ้ำไป จนประเทศอัคคีอาจจะต้องล้างบางชาติพันธุ์อื่นๆไปด้วย หรือจับอวตารเพื่อบังคับและสังหารเขาในสภาวะอวตาร ถ้าทำได้ทุกอย่างก็จบ ปิดวัฏจักรอวตารแสงไปก่อนได้เลย รอไปโผล่ในวาตู ในพิภพบรรจบในปี 171 AG นู่น ซึ่งถึงตอนนั้นแล้วประเทศอัคคีคงจะชนะทั้งโลกไปได้นานแล้ว เพราะไม่มีอวตาร และยังวนไปถึงรอบของดาวหางโซซินในอีก 100 ปีด้วย ที่มีโอกาสถึงตอนนั้นได้ก็เพราะว่าขนาดไม่มีอวตาร บาซิงเซกับเผ่าวารีเหนือยังรอดจากสงครามได้นั่นเอง แต่ถ้าโดนดาวหางไปอีกรอบก็คงจะไม่รอดเช่นกัน และคงไม่มีแองมาช่วยใน Siege of the North คือไม่มีใครมาช่วย save วิญญาณดวงจันทร์ใช้พลังวิญญาณสมุทรเอาชนะกองเรืออัคคีได้ ดีไม่ดีเผ่าวารีเหนือจะพลอยแพ้ไปด้วย ความเป็นไปได้ที่จะชนะสงครามโดยเร็วสำหรับผมนั้น มันน้อยมากด้วยปัจจัยหลายอย่าง แองเป็นตัวแปรสำคัญของศึกครั้งนี้ แต่ตัวแปรอีกอย่างของประเทศอัคคีก็คือ ดาวหางโซซิน ที่โคจรมาใกล้กับโลกในปีเดียวกันคือ0 AG เราไม่รู้ว่าแองหนีไปตอนฤดูไหน แต่ดาวหางโซซินจะโคจรมาในฤดูร้อน แองจะมีเวลาฝึก bending ทั้ง 3 เต็มที่เพียงแค่ 1 ปีเท่านั้น ก่อนที่โซซินจะสั่งกวาดล้างเผ่าวายุ เพราะได้การเสริมพลังจากดาวหาง ทุกคนอาจจะคิดว่าเวลามันก็เท่ากับ3 book นี่ แต่นั่นคือแองที่ได้ครูมือดีอย่างคาทาร่า ทอฟ และซูโก้มาสอนในระยะเวลาตลอดทั้งเรื่อง และสิ่งที่แองจะไม่มีทางได้มานั้นก็คือ Seismic Sense และการชุบชีวิต และ Lightning Redirection ซึ่งอาจจะมีก็ได้ แต่อย่าลืมนะครับว่า Lightning Bending เนี่ย one hit kill นะ และขอให้ดูไว้ว่าโซซินดำเนินการโจมตีอารามวายุทั้ง 4 แบบไม่ทันตั้งตัว โดยใช้ดาวหางเป็นตัวช่วย แม้พระวายุจะสู้ได้บ้าง แต่ก็คงจะไม่สามารถต้านทานไหว และไม่สามารถปกป้องอวตารไว้ได้ ภาคีบงกชขาวที่ยังไม่เผยตัวในตอนนั้น อาจจะพยายามแทรกแซงบ้าง แต่ถ้าทำสำเร็จจริง ในไทม์ไลน์หลัก สงคราม100 ปีก็คงจะไม่เกิดแต่แรก ต่อให้แองฝึกวิชาสำเร็จจนครบ ปลดล็อกสภาวะอวตารแบบรู้สึกตัวได้ก็ตาม ก็จะต้องปะทะกับทัพอัคคีภายใต้ดาวหางอยู่ดี และคิดว่าโรคุจะแนะนำอะไรแองได้กัน ในเมื่อเพื่อนตัวเองยังสังหารไม่ลง นี่ไม่ใช่ยุคของโอไซ นี่มันคือยุคของโซซิน เพื่อนยากของเขา และหมอนั่นยังมีชีวิตอยู่กำลังจะสังหารเด็กอายุ 12 ปีคนนี้ โรคุคงจะใจอ่อนเหมือนเดิมเป็นแน่ เหตุล้างบางเผ่าวายุก็จะเกิดขึ้นอยู่ดี ถ้ายังพอมีโอกาสแล้วก็อยู่ที่เผ่าวารีเหนือ หรือบาซิงเซเท่านั้น ที่สามารถต่อกรกับประเทศอัคคีได้ไปถึง 100 ปีข้างหน้า โดยไม่ต้องพึ่งพาอวตาร รวมถึงถ้าสามารถรักษาอวตารคนต่อไปเอาไว้ได้ ก็ยังพอมีหวังที่จะพลิกเกมกลับมาชนะ อย่างไวที่สุดก็คือ 16 ถึง 25 ปี ว่าแต่จะหาครู Firebender จากไหนถ้าไม่มีจองจอง ลำดับสุดท้ายก็เช่นกัน ไม่มีครูฝึก AIRBENDER คงจะต้องหากูรูที่รอดมาช่วย ผมสรุปแบบแรกให้อีกทีครับ ถ้าแองไม่หนีไป เขาก็ตาย ถ้ารับมือดี ฝึกอวตารคนต่อไปทัน สงคราม100 ปีอาจจะไม่ถึง100 ปี หรือถ้ายืดเยื้อจนถึง 100 AG ได้ ดาวหางโซซินจะวนมาอีกรอบ และจบด้วยชัยชนะของประเทศอัคคีอีกครั้ง มาฟังแบบที่ 2 กันบ้างครับ ในเมื่อแองไม่ได้หนีไป พระเกียโซเองคงจะไม่ยอมให้แองโดนพรากไปจากเขาแน่ เขาจะติดตามไปยังอารามวายุตะวันออกเพื่อเฝ้าดูแอง หรือไม่ก็ไม่ยอมให้แองจากเขาไปไหน อยู่ที่อารามวายุใต้นี่แหละ ในขณะถูกโจมตีไม่ว่าจะอยู่อารามวายุไหนก็ตาม จะพากันหนีออกมา2คนได้ จากนั้นการผจญภัยก็จะเริ่มขึ้น ขอสมมุติว่าประเทศอัคคีไม่พบตัวอวตารและยังคงไล่ล่าอยู่ ถ้าหนีออกมาจากอารามใต้ก็คงจะมุ่งหน้าลงเผ่าวารีใต้ อารามวายุตะวันออกก็น่าจะเป็นเส้นทางเดียวกัน คือลงใต้ เพราะอารามนี้ตาม location แล้วมันค่อนไปทางส่วนใต้ของโลกนะ หลายๆคนอาจจะคิดนะครับ อ้าว งี้ทัพอัคคีไม่ยกทัพมาล่าเผ่าวารีใต้เหรอ ต้องบอกงี้ครับ เป็นเพราะว่าช่วงแรกของสงครามเนี่ย ประเทศอัคคีมุ่งเน้นโจมตีชายฝั่งตะวันตกของอาณาจักรปฐพีเป็นอันดับแรก และใช้เวลามากกว่าจะไล่อาณานิคมเข้าไปถึงตัวแผ่นดิน จากนั้นค่อยเริ่มโจมตีเผ่าวารีในปี 40 AG นั่นเอง เป็นสาเหตุให้แองพอจะมีเวลาฝึก Water Bending อยู่บ้างได้อย่างปลอดภัย แต่ก็คงอยู่กับที่ไม่ได้ตลอด ขั้นต่อไปคงต้องหาที่หลบในบาซิงเซ เพื่อแฝงตัวและฝึกวิชา ทั้งนี้ครูอาจจะเป็นใครก็ได้ แต่ตามที่เราทราบกัน ในระหว่างการสอนของทอฟ แองไม่สามารถใช้ Earth Bending ได้อย่างชำนาญ และยังเป็นวิชาที่ตัวเขาไม่ถนัดที่สุด และผมคิดว่าที่มีฝีมือขนาดไทม์ไลน์หลักได้ ก็เพราะว่าทอฟเป็นคนสอนนั่นเอง รวมถึงได้ Seismic Sense มาด้วย บูมีที่มีอายุเพียง 12 ปีในตอนนี้ คงจะสอนอะไรเขาไม่ได้เช่นกัน สมมุติว่าหาครูฝึกจนจบวิชาได้ แต่ไม่ชำนาญ เหลือของยากก็คือ Fire Bending ที่ผมคิดว่าอาจจะได้ครูจากภาคีบงกชขาวมาแทน เหตุผลคือเกตโซเองอาจจะเป็นสมาชิกของภาคีบงกชขาวก็เป็นได้ จากการพยายามสอนแองเล่นไพโช ซึ่งณที่นี้ไม่ได้รับการยืนยันเหมือนกัน แต่มาถึงขนาดนี้แล้ว ยังไงบงกชขาวก็ต้องเคลื่อนไหวอยู่ดีละ ในเมื่อเรามากันในไทม์ไลน์นี้กันแล้ว ปัจจัยเรื่องเวลาไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป มีเวลาอีก 100 ปีกว่าดาวหางจะวนมาอีกครั้ง ให้แองได้ฝึกจนเสร็จ เอาชนะไฟลอร์ดในขณะนั้นได้ ขึ้นอยู่กับว่าจะใช้เวลานานขนาดไหน โซซินเสียชีวิตในปี 20 AG ถ้าหลังจากนั้นก็คงจะเป็นอสุรอน ทั้งนี้ศึกจะจบยังไง เรามาวิเคราะห์กันครับ ในไทม์ไลน์นี้เกียโซเปรียบเสมือนพ่อของแอง และได้เดินทางร่วมกับแองไปด้วยกัน ก็คงจะสอนวิถีพระให้ด้วยการไม่ปลิดชีพไฟลอร์ดนั่นแหละ ขนาดไม่มีพระสอนแองยังยึดถือวิถีนี้เลย แล้วยิ่งมีเกียโซด้วยนะ ก็คงจะไม่ต่างกัน แต่เราลองมาคิดๆดูนะครับ ในไทม์ไลน์หลัก ศพของเกียโซถูกรายล้อมไปด้วยทหารอัคคีจำนวนมาก ซึ่งเชื่อกันว่าเขาเป็นผู้ลงมือสังหารเองทั้งหมด พลังของเกียโซต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ และเหล่าทหารนั้นคือ Firebender ที่เสริมพลังจากดาวหางนั่นเอง ในใจผมมันเทไปทางไม่สังหารมากกว่า คงจะแค่จับ Fire Lord เอาไว้ ขังลืมไปตลอดกาลด้วยคำแนะนำจากทั้งโรคุและเกียโซนั่นเอง แองอาจจะได้ปะทะกับ Fire Lord โดยตรงในศึกธรรมดา ไม่ได้โดนบังคับให้ออกไปสู้ใต้ดาวหางโซซินเหมือนไทม์ไลน์หลัก แต่ยังมีตัวเลือกหนึ่งครับผม คือการลอบโจมตีประเทศอัคคีใน Day of the Black Sun หรือวันตะวันดับ ที่ Firebender หมดพลังนั่นเอง ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นในช่วงสงครามก็ได้นะครับ แต่ถึงกระนั้นผมคิดว่าประเทศอัคคีก็คงจะวางแผนรับมือเอาไว้แล้ว และพา Fire Lord ไปหลบภัยได้อย่างปลอดภัยเช่นกัน ไทม์ไลน์นี้จะจบด้วยชัยชนะของฝ่ายอวตาร สงครามจะจบลงโดยไม่ถึง 100 ปี และ Fire Lord จะไม่ถูกสังหาร ปัจจัยยิบย่อยมันเยอะมากๆ แต่ผมขอพูดเฉพาะที่คิดว่ามีผลมากๆ ตามที่ว่าไปก็แล้วกันครับผม เหตุหลังจากนั้นผมขอไม่พูดถึงนะครับ เพราะ Butterfly Effect มันเยอะเกินไปที่จะอภิปรายให้ฟังกันนะครับผม ไม่ต้องพูดถึงซูโก้ คาทาร่า ท็อป ซอกกาเลยนะครับ มันห่างกันมาก ไม่มีผลกับจุดเริ่มต้นของสงครามร้อยปี ที่เป็นหัวข้อในครั้งนี้ด้วยนะครับผม ขอจบไว้เท่านี้ก็แล้วกันครับ คุณอาจจะมองว่าเอ้ยทำไมคิดแค่นี้ล่ะ ก็ตามหัวข้อที่ผมว่าไปครับผม ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับสงครามร้อยปีบ้าง เพราะมันวิเคราะห์ได้ง่ายกว่านะครับ ซึ่งถ้าจะต่อยอดกันนะครับผม ก็ตามสบายกันในโพสต์เลยครับ ผมอ่านหมด จะนำส่วนที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อจริงๆ มาพูดเท่านั้น ไม่งั้นมันจะยาวยืดจบไม่แน่นอนนะครับผม เพราะจุดเดียวในจักรวาลเนี่ย มันส่งผลกระทบกันไปเป็นทอดๆ หมดนั่นแหละครับ นั่นก็คือหนึ่งในเหตุผลที่หัวข้อนี้และหัวข้อต่อจากนี้จะพยายามให้เป็นเพียงจุดเล็กๆ นอกจากว่าจะเป็นหัวข้อใหญ่จริงๆ เราอาจจะได้ถกกันใน live stream ใครที่เห็นต่างออกไปนะครับผมก็แสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ได้ครับ ผมไม่ว่ากันเต็มที่เลยครับผมคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเอาไว้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe กำลังใจผมด้วยนะครับ ผมผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยด้วยครับ หัวข้อต่อไปจะเป็นอะไร รอติดตามกันในแท็บ Community นะครับผม ซึ่งถ้ามันมีหลายหัวข้อที่น่าสนใจ สมาชิกระดับแองขึ้นไป อาจจะได้โหวตเรื่องหัวข้อกันสำหรับตอนนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ